ปลาโดกันหลายๆเด้แต่เก่าอยู่ มันคือล่มแท้ละเฮ้ย เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเรน เรนเรนอยู่ปะปลาตกอย่างงี้เลย อ้ายแล้วเหลียวมาทันทีเลยพักกันห้อง ดีครับพี่น้องอุ้ยเสียงปลาบอด คลิปนี้ก็ไม่ยกสะดุ้งแบบคำคำคำเลยเด้นี่อาจจะท้ายบ่โดนเด้พี่น้องพากันมาคำ ถ้าเป็นพากันไปขุดมันแซง <laughs> กะมาอันไม้อันซี่เถ่าเนาะพี่น้องไม้นี่บ่ได้มาโดนเลยเด้ รอน้ำลงแต่ว่านี่ก็ลงให้นี่คักจักสิยกได้จังไดเนาะพี่น้องมองนี่แหละมองปลาตะเพียนหลาย ทุกปีเด้อครับ <laughs> อันสะดุ้งออกมาก็สองเส้นเคิงเนาะ สองเส้นเคิงก็ขาสะดุ้งเก้าศอกคุณพี่น้อง น้ำลงให้นี่คักจักสิยกจังไดได้บ่นี่เอา นี่ครับมากับทีมงาน ทีมงานเตรียมไฟเตรียมหยังเรียบร้อย ถ้าไปรุ่นกันเนาะพี่น้องนี่ครับอุปกรณ์นี่น้ำมันลงปกตินี่เฮาบ่ได้ใส่เทิงพี่เด้เฮาสิใส่ลงไปเดินเดินพุ่นน้ำก็สิลงกว่านี้อันนี้ลงแป๊บเดียวเอง ก็มาล่ะพี่น้องหาวใส่ซี่เถาซี่เถาป่าใหญ่ โอเคเนาะ นี่ครับ อุปกรณ์พุ่นแนวตักแนวหยังอีพุ่น เดี๋ยวผมใส่ซอยทีมงานทะลุนกันเลยครับพี่น้อง ทีมงานจมปูดปูดดูพี่น้อง คือล่มแท้สิยกจังไดเนาะบัดนี้พะนะ เอาละเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย ผมก็ย้านว่าทันป่าอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อืมจมจม อืม น้ำหัวก็ลง ผมก็จมขี้ตมแล้ว ผมก็จมขี้ตมแล้วพี่น้อง
น้ำแห้งโพด
น้ำแห้งครับ อืมค่าหยังล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเอาแน่น่ะโอ้ อุ้ยปากขึ้นลายแท้ ที่ยังก่อนนะ ต่อหรืออุ้มหรือหยังหรือเปล่า
เจ้าเฮ็ด
เฮ้อเหรอ
เจ้าเฮ็ดแนว
แต่ว่าป่าลายน้ำหย่อนขึ้นไปยังไงที่ล่ะคุณ ยางน้ำทิมไป ไปแล้วพี่น้องพี่งานไปแล้วคุณ เลยน้ำหัวกระโลงเลือกหมองลงกันเด้อพี่น้องจักสิลงใส่ ลมก็แห้งกับพองพี่น้องเอ้ย ที่ยกได้บ่ล่ะนี่ ลมคือแห้งแท้ ค่าหยังอีกบ่ระวังเด้อ หึหึเรน ยับเอาอวยเอาแล้วพี่น้อง แต่ว่าน้ำก็ค่านี่ก็บ่แห้งปานใดเนาะ แห้งบ่รึจั่งใด
อ๋อพอดี
อืมพอดี
อ๋อ
เอ้ารอลุ้นปลาตะเพียนบัดนี้ ลงทันได้ปานใดบัดติ
อืม ก็นึกว่ามันมันลงคัก
ว่ามันลงคักแล้วติ มันต้องลงไปอีกจักหน่อยเนาะ จั่งสิได้อั่น ปลาตะเพียนนำเขาแหมพี่น้อง ปลาโดก็หลายหลายเดะแต่เก่าอยู่ มันคือลมแท้ล่ะเฮ้ย เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเรน
เออเออ
เรนเรนอยู่บ่ปลาตกเหี้ยเลย อ้ายเลาเหลียวมาทันทีเลยพากันฮ้องหยังน้อ ปลาเรนไฟพี่น้อง ชื่ออั่นถ้าคนไทยเขาเอิ้นอิหยังปลาเรนไฟนี่ ปลาตะเพียนหางแดงฮะ
หางแดง เบียร์หางแดง
บ่เอาเว้าถูกเสยผมเดาเอาเดะนะ ทางนี้ละเอิ้นแต่ปลาเรนไฟเรนไฟ มันก็คือปลาตะเพียนล่ะแต่ว่าหนึ่งหางแดงแดง มาแหมหมูทอกมาแหม ต้องลงกว่านี้ก่อนเนาะหมูทอกบ่ได้ง่ายเดะเนาะ
แม่น
หึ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  ซอยซอยซอย อู้ยสอยน้อยออกเบิดเลยพี่น้อง ยังแต่เลน ปลาสร้อยน้อย
นั่นนี่สิไปเบิ่งหมอลำอยู่บ่หนาวมื้อนี้
จักแหล้วกำลังเฮ็ดกับข้าว ไปอยู่มั้งคันเพิ่นสิไป โอ้ พู้นแหม นกปากห่างมาเป็นขโยงเลยพู้น
สิมาขุดนำขี้ดินทราย
มันมีอยู่บ่ล่ะ
อื้อ
หืมแม่นอยู่บ่ จักอยู่ไส ทันบ่พี่น้องทันบ่พี่น้อง ทันเรนบ่พี่น้อง
อืม ยังโดดเลย
เด้อุ๊ยตกใจเบิด
คน
โอ้พระเจ้า
ปลาตองน้อย
ปลาตองน้อยเอาอยู่บ่
บ่เอา
ขาวจนเวินบ่นึงเว้ย เอาล่มบ่นี่เอาลงบ่ได้พร้อม
เอาบัดนี้เอาลงบ่ได้พี่น้อง
<laughs> ล่มทาง
ลงทาง
อืมค่อยๆตะแคง โอ้มันไปไกลโพดบ่ หุ่นโยนฟากไปพุ่นน่ะ ตัวใหญ่เบิ่งโชว์เบิ่งตัวใหญ่บ่โชว์กัน พอขีดบ่
ตัวใหญ่ เอ้า เอ้า
โยนไปไกลอุบาท
หาขัวเขียดทราย เนี่ย
คือจั่งเขาเจ้าปลูกหยังนี่เฮ็ดได้อยู่ติ จักแหล้วมันแปลนโพด
โอ้ หม้องใส่ด่างเก่าเขาเจ้า เขาเจ้า
ติ
อิหยังเกาะ ถางออก
ซอยซอยอุ้ยหลายตัวอยู่เดะ เหลือบ่พี่น้อง เหลืออยู่
เหลืออยู่เหลืออยู่
ตัวเทาๆเนาะ สิใหญ่ก็บ่ใหญ่สิน้อยก็บ่น้อยแหม เดี๋ยวจักหน่อยนี่ล่ะสิเจอตะเพียน
มีไผลองด่างได้มื้อนี้ ลง
เฮ้อไปแล้วตัวหนึ่งเอ้าเป็นฝูงเลยเที่ยวนี้ ซอยเป็นฝูงเลยพี่น้องแต่ว่าโดดออกแซวซ่าเลย เห็นบ่ล่ะพี่น้องว่าหั่น ป๊าดปลาสร้อยเข้า คือบ่เห็นนำปานใดว่าอยู่นี่ หยับไปทางพู้นกันน่ะเนาะ คันหยับไปทางพู้นก็สิกวนปลาอีกซะ บ่ค่อยเห็นปลา โอ๊ย ปลาสิเข้าบ่ล่ะพี่น้อง ผมหยับมาทางนี้แล้ว สิกลายเป็นปลาตื่นซะ เพิ่นมายามอันนี้
เพิ่นใส่ ใส่บัตร
เออ เพิ่นใส่อันนี้ล่ะ หมูทอกหมูเทิก โอ๊ย บ่ได้ซาวซอยเอาเองเด้อ มันคาหยังหรือเปล่า
อืม ใช่
คาหินน่ะแหม พวกดิน อั่น อั่น ก้อนหินดิน ก้อนหินน่ะแหม
ทำเร็วครับ
แต่มาก็ค่ำพอแรง ยังบ่ โอ้ ไปแล้วตัวหนึ่ง สร้อย โอ้ มาอยู่ตัวหนึ่ง เหลือบ่ ออกรอด ตัวน้อยหลายพี่น้องรอดเลยปลาสร้อย ใส่สองเส้นมั้ง หมานบ่ครับ
ตั้งสิใส่ตามบ่ทันได้ยาม
เอาผมว่ามันมายาม
ตามไปนี่เดี๋ยวจิบกวนกันจักหน่อยเยอะจักหน่อยนี่
เออ
เอาไหมครับ ผมว่ามายาม
เอาโลดเอาโลด
เดี๋ยวเสียไปนี่ก็สิพายเรือขามมันไปฟังทางเกาะคุณก็ดิ
ครับ
แป๊บนึงได้สิบอกดอก ไม่ยก เอาเสียไปทางในไปซะกัน
ครับ เอาเลยครับ
เออบัดยามหน้าอ่อนเหี้ยผ่านไปยังจะให้มันออกไปข้างนอก
เสือกอีหยังครับนี่
เสียสิใส่บัง
อ๋อ
ใส่มันนี่มันตื่นพวด
อ๋อ
ครับ
นี่อยู่นี่
เอาเลยเพิ่นไล่ปลามาให้แล้ว
คือว่ามันสิขามบ่ผูเสียก็ว่ามันสิขามอยู่นั่นน่ะ
ผมว่ามันมายามซั่นเดะ
ขามอยู่ดอกขามอยู่ดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ก็มีแต่ปลาสร้อยน้อย
เออนั่นละมันเสียบ
<laughs> โอ้ยหลุด <laughs> น้อยหลายจนหลุด
ก็แล้วมันนี่ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ต้องเข้าไปข้างในดิเอาเสียบไปข้างใน
เฮาเฮาหยับไปอีก มืดแล้วเด้บัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เอาครับ
อ๋อ <laughs> ต้องมาไล่เสือกจั่งซี้ติ บ่รู้เรื่องนำเพิ่นเนาะ ไล่เสือกไปแล้วไปมัดใส่ไสไปเกาะกลางน่ะบ่
อืม
ก็แล้วแต่สิมัดแล้วบัดนี้ติ
ว่าแม่นน้ำบก
น้ำขึ้นนะจ๊ะ
น้ำขึ้นคือเก่า
น้ำขึ้นปลาแห้งสิหลายแล้ว ถ้าเบิ่งเด้ออีเพี้ยนแน่ๆแล้วนี่
ว่าแม่นน้ำบก
เออเอาแล้วบัดนี้เจองานสร้างแล้วบัดนี้
อื้ออื้อ
รอดไปรอดแล้ว
ฮอดแล
มัน้ค่าอีหยังวะ
ว
ต่ออีหยังอยู่นี่เนาะนี่
ต่อใหม่ต่อใหม่
แสดงว่าอุ้มจังสีมันต้องมีอั่นหมูทอกด้วยนี่ มา มานอนอูมา
ทำได้ ทำเร็ว
คำไว้ไวปลาอะไรพ่อหีบไปแล้วฮะ ก็พ่อกับสู่ตายพี่น้อย
ลมหนาวจัง
มา มาแม่เพี้ยนไงแม่
อยาก
อยู่ใส่ล่ะ ไล่ไปเบิดแล้ว <laughs> เรือไล่ป่าไปเบิดแล้วพี่น้อง อยู่หุ่นเป็นหยังก่อนนะคือลงบ่ได้ก่อนนะ เนี่ย โอ้น้ำมันแห้ง ว่าถึงป่ากาสิมีอยู่เนาะ สะดุ้งก็เป็นติ่งๆรุ่นพี่น้อง แม่นเหรอ ว่ามันป่า แท้ๆล่มทาง
มันสามารถเป็น
อีโดออกล่า คุณเด็กอีกกลุ่มหนึ่งไหมครับ
ก็ตลอดอย่าง
บ่แม่นอีพ่อบ่อีพ่อกับอีแม่บ่แม่นบ่บ่แม่นดอกเนาะบ่แม่นลักษณะจั่งซี้เนาะเพราะว่าของเราสิโฟมหลายกว่าที่กล่องอิหยังหลายกว่านี้แหม
ไม่จำเข้าไป
หึปลาตันติ
เสร็จ
จักแล้วมันตึกตึกตึกลมทาง
แหนแห้ง
หึหึใส่ธง
โอ้ยออกเบิดพี่น้อง
โอ้
นี่จะใส่แบบ
ใส่มินิบ่
ใส่
ใส่สองเส้นน่ะเนาะเรเลนไฟกับอีแปงน้อยบ่
ปีนี้ปลาบ่ค่อยหลายปานใดท่วมคัก
บ่มันทันได้ลงคักมั้งต้องลงกว่านี้ที่เราเคยได้น่ะเรามาได้อยู่นี่เว้ยบ่แม่นของข้อยเดะหมูทอกตัวบักใหญ่หนึ่งปลาตะเพียนตัวบักใหญ่หนึ่งแต่ว่าตอนได้ตอนนั้นน่ะมันลงกว่านี้
ลงไปดูลงไปลึกๆยายข่ายไปกินข้าวนำอยู่บ่มื้อแลง
ไปสิไปเว้าเรื่องไปเที่ยวพร้อมว่าซั้นเบ้อ
ไปเที่ยว
คือสิคักเนาะยาย เลาอยากไปมุกดาหารบ่ล่ะวะหึหึหึโอ๊ยเป็นฝูงแต่ว่าสร้อยน้อยสิอยู่บ่ล่ะเหลือตัวเดียวคัดไซส์พี่น้องตัวน้อยน้อยหลุดเบิดเลยปลาคัดไซส์โอ้เราได้ปลาใหญ่พู้นน่ะ
ซื้อ
บักหลายเลย
โอ้
เออ
คือสิปลาหนูปลาหยังอะ
บ่บ่มันคือจั่งปลาจอกนี่ซั้นเดะโอ๊ยก็บ่แม่นพ่อกับแม่อีหลีบ่ล่ะ
เขาเจ้าบ่อยากได้เดะเขาเจ้าว่าปลานี่บ่อยากได้
เอ้าเฮ็ดจั่งใดซั้น
มันขายยากเนาะ
เว้ยพ่อใหญ่นั่นขายโลละร้อยพู้นเด้อปลาจอกน่ะ
บ้านเรา
นั่นล่ะ
บ้านเรามันได้หลายเนาะขายยากแต่แม่นเอาไปขายนอกพื้นที่มันสิได้
จักแล้ววะพี่น้องคือมืดแท้จั่งใดมัน
บ้านเรามันเป็นบ้านปลา
มันเป็นพื้นที่หาปลาติมีแต่ปลากับปลา
อืมมันก็ขายยาก
อืมไปไสหมดพี่น้องคือบ่ค่อยเห็นปลา
ปลาตะเพียนบ่มีดงบ่มีดอน
เนาะบ่เห็นเลยเนาะ บ่ค่อยเห็นเลย อ๋อเราขึงไปใส่พุ่นแล้วเราอ้อมไปทางพุ่นอีก
อืม
หมานบ่ครับ อ๋อมาเอาฟืน นึกว่ามันมาลองด่าง บ่เลยครับ น้ำต้องลงกว่านี้ผมว่า คาบมันล่ม หึ อิหยังดูปลาน้อยอีกแล้ว เอ้อพี่น้องเอ้ย บ่มีคลิปเด็ดๆให้พี่น้องเบิ่งแหน่เนาะ โอ้ย
ซุมเขาเจ้า มีความรู้เขาเจ้าใส่นั่นเดะ เสื้อชูชีพ
ใช่ตั่วเนาะ
อืม ตาสีตาสานี่บ่จักพากันใส่เดะ
เพิ่นนั่นเป็นอิหยังเกษียณมาแล้วเดะล่ะได้ยินว่าทั้งสองแม่นบ่
อืม
ได้ยินว่ามาบ่รู้ แต่ว่าก็ที่จริงก็ต้องพักผ่อนอยู่เนาะ เพิ่นคือว่า ยามใดก็เห็น ยามใดก็เห็นนะ นี่ผู้นี้ก็เกษียณแล้วนะ
อืมผู้นี้ก็เสียงเลย
เกษียณคือกัน <laughs> จะแซวกัน
ก็ลองอยู่เดะล่ะ บัดลงมาก็ลอง
เออก็เก็บตก เก็บพอได้แล้วแลงแล้วหยัง อุ๊ยอุ๊ย
แม่นหยังเนี่ย
กากาเป็นจั่งใด อุ๊ยอิหยังล่ะนั่น หมอนกเขา
นกเขาน้อย
นกเขาตัวเล็กเล็ก อุ๊ยส่ำบ่ตัวใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ย มาแล้วมาแล้วนกเขา แต่ว่ามืดแท้เดะล่ะพี่น้อง อ่า เห็นกันบ่นี่ นกเขาเริ่มแล่นแล้วนี่ นกเขาเริ่มแล่นก็สิเป็น จอก เป็นอีไทไปแล้ว แต่ว่าปากกาใหญ่คือบ่เห็นปากกาใหญ่อยู่นี่
อืม ซุเที่ยอยู่นี่
ปากกาใหญ่เนาะ
ปากกาใหญ่
ผลงานก็สิได้เบิ่งกันเนาะบุพี่น้องเอ้ย ได้พอหีบบ่บุนี่
กาส่ง
เออเป็นการเทส เทสหมายสีเฒ่าพี่น้องอย่าว่ากันนะครับ เอาแล้ว เป็นตาขาหักแท้ทีมงานเฮ็ดก็ได้
ฮึฮึฮึ
หือหือ หือ
ฮึ
อิหยังล่ะ
ขาวหน้า
นกเขา โอ้บ่แม่น
โอ้ย
คุยลาม
ยีราฟ
ขาวหน้าพะนะขาวหน้าใหญ่ปานนี้ก็ไหว้แล้วนะ
คือว่าคือ
คุยลามตัวเบ้อเร่อเลยพี่น้อง นั่นเริ่มใหญ่ๆมาแล้วบัดนี้เริ่มมีตัวใหญ่ๆมาเรื่อยๆแล้วโชว์ดูได้บ่เหี้ย <laughs> หลุดมือ
หาเรื่องอยู่เด้อหาเรื่อง
พัดคุยดำตัวใหญ่อีหลี ไซส์นี้หายาก ปลาใหญ่เริ่มมาแล้วพี่น้องเอา สู้ๆ เพี้ยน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 เฮ้ยอีหลีเอ้ยแปลงมาแล้วพี่น้อง
แกงแกง
อี
เพี้ยน
แต่ว่ามันค่ำแล้วเด้ได้อีกบาทหนึ่งได้บ่นี่ โอ้พี่น้องมันมาได้ตอนค่ำๆอ่ะ ปิดท้ายปลาตะเพียนใหญ่ได้แม่โอ้ ตอนนั้นได้ตัวเหี้ยไปเฮ็ดหยังกินวะให้นางหนิงเออนางหนิงแพ้หนึ่งเด้เนาะ
อืม
จำได้แล้ว แต่ว่าผมบ่ค่อยมักปลาตะเพียนเด้พี่น้องกินได้อยู่กินอยู่ท้องมันนะ ก้างมันหลายแหม แต่ว่านางหนิงกับเฮียกินนี่โอ้
อืม
กินชิวมากกินใหญ่ๆๆเอาเฮียเรากินได้ทั้งโตอะ งืดเราอยู่เรากินปลาตะเพียนได้ทั้งโต ทางนี้ได้เห็นแล้วโลกินบ่ได้นำดอก เอาบาทสุดท้ายลุ้นกันพี่น้อง มันมืดบ่เป็นหยังเด้ที่จริงผมก็อยากถ่ายยาวๆแหละพี่น้องแต่มันมืดแหม โอ้ย ว่ามันสิหกโมงครึ่งแล้วบ่หกโมงแล้วเนาะ ตึกตักวะ ตึกตักวะ มีดพี่น้องเอ้ย เอาโอเคครับผม <laughs> พี่น้อง ก็มีบาทให้ตื่นเต้นจักหน่อยวะ <laughs> สองสามบาท ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบเนาะคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มันมันก็มันก็มืดเนาะแล้วก็บ่ค่อยได้นะพี่น้องมาเทศมันไม้ไม้น้ำไม้ที่เท่านี่บ่ได้มาโดนแล้วครับพี่น้องโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พอสนิทก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวภาพเบิ่งบทสุดท้ายรุ่นกันครับบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ รุ่นปลาตะเพียนใหญ่กันพี่น้อง โต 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 โต
แต่มันมีมันโดดแล้ว
บ่แน่เด้นอนหลุดๆมาดิ อุ้ยฟ้างามๆพี่น้อง